สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ บ่าวเอกแล้วนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเลี้ยงหอยแบบง่ายๆครับ ในกระชัง แบบ เลี้ยงไว้กินเองในของก็ได้ครับ แค่เราไปหา หอยก็หางมเอาในสระในคลองในหนองนะครับหอย แล้วก็มาเพาะพันธุ์ไว้ในกระชังหอยนี่ ผมปล่อยได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเลยครับว่า มันยังอยู่บ่ครับ มันออกลูกออกหลานบ่ มาเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวสิยกขึ้นให้เบิ่งนะครับ ว่าหอยนี่มีการพัฒนาเห็นบ่ครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ กล่องมาเบิ่งไกลๆเลยครับนี่ครับ อ้าวมีหอยเชอรี่เขามานำนี่ครับหอยขมครับเป็นหอยขมเลยครับนี่นะ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่หอยขมครับ
นี่หอยขมครับ
เขาก็ออกลูกอยู่เด้อออกลูกอยู่เด้อครับนี่ลูกหน่อยเอาครับมีอยู่ครับนี่นะ นี่ครับลูกหน่อยเริ่มออกลูกหลายแล้วครับนี่ โอ้เริ่มมีลูกหน่อยหลายแล้วครับนี่นะ นี่ครับลูกหน่อยเห็นบ่เนี่ย นั่นในใบนี่นะ
ครับนั่งลูกว่าอีกแม่หลัง
นั่นลูกหน่อย ไอ้เก่ง
นั่งแม่
เออนี่ลูกหน่อยเขาครับนี่นะ เริ่มออกลูกแล้วครับนี่ เริ่มออกลูกหลายแล้ว
อยู่ เออ มันกำลังเริ่มออกลูกแล้วแหละบ่
กำลังออกลูก นี่ครับวิธีเลี้ยงก็ง่ายๆเลยครับ เอา อันนั้นเลยครับลง ก้านมะพร้าวเลยครับ ตัดก้านมะพร้าวลงใส่บ่อเลยครับ แล้วก็บ่ต้องให้น้ำลึกปานใดเลยครับน้ำอยู่ประมาณ50เซนครับ50ถึง60เซน คันไว้ลึกแห้งหลายเขาก็จะตายนะครับอาหารที่ผมให้ก็ โอ้ลูกหน่อยเขาหลายเลยครับอาหารที่ผมให้ก็สิเป็นฟางนะครับ เอาฟางลงไปนำเลยครับนี่ครับฟาง นี่หอยเชอรี่นะครับนี่นะ นี่เลยครับฟางพี่ครับ หอยเชอรี่เขามาได้ยังไง
นะครับ นะครับหอยมันกัน
นี่เลยครับนี่คืออาหารของเขาด้วยครับนี่นะ เป็นฟางน้ำเลยครับ นี่ครับหอย
หอยมันก็กินฟางเลยอยู่บ่พ่อ
คุณครับเต็มผาเขียวเลยครับ
นะครับหอยมันก็กินฟางเลยอยู่บ่
ครับผม ก่อนเราสิปล่อยลงนี่เฮากับ เอากระชังลงไว้ก่อนเด้อครับจากอาทิตย์หนึ่งเอากระชังครับ ฟาง แล้วก็มีขี้งัวเอาขี้งัวลงน้ำครับ ขี้งัวแล้วก็ก้านมะพร้าวลงไว้จากอาทิตย์หนึ่งก่อนเด้อครับ ค่อยเอาปล่อยเอาหอยมาปล่อยนะครับ
เอาไป
คัน
เอาไปคืออย่างครับ
เอากระชังลงเลยนะครับ
เอาไปทั้งมือไปครับ
มันสิบ่ทันมีคราบตะไคร่น้ำมาเกาะในผ้าเขียว มันก็สิบ่มีอาหารนะครับบ่ทันมีอาหารครับผ้าเขียวลงไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อนมันผ้าเขียวมันก็สิเกิดจากตะไคร่น้ำนะครับ มันก็สิ มีอาหารให้บักหอยเพิ่นกินนะครับ เพราะว่าบักหอยนี่
แบบว่าไว้ตัวบ้านนี่เมีย
หอยขมนี่เขามัก
ว่าไว้ยังนี่เมีย
หอยเชอรี่หอยขมนี่เขาสิมักหมึกเหมือกนะครับมัก ขี้ไคร่น้ำ มัก แนวหมึกเหมือกนะครับเขาสิมักดูดกินแนวหมึกเหมือก แต่เขาเอื่นนี่ยังผมก็เอื่นบ่ถือกันนะครับ
ทำเส้นตั้งได้ก่อนแล้วแล้วมึงจะกลับมาแล้วเดี๋ยวเหม็นก็เลยเอ๊ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับพามาเบิ่งบักหอยส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคันมันออกลูกออกหลานหลายเดี๋ยวสิ อัปเดตให้เบิ่งใหม่เลยนะครับ
อัปเดตให้เบิ่งใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ